ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับการทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่รับทำพิธีใดๆนะและไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครถ้าอยากทำบุญนะแนะนำไปบริจาคโรงพยาบาลใดๆก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องการเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่กันวันนี้เช่นเคยนะครับการทำนายของเราก็จะเน้นทำนายไปตามเนื้อหาตำราไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลแบบสากลนิยมนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะที่นี่ไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> โอเคนะทำนายกันว่ากันไปตามตำราสากลนะครับแล้วก็เน้นการเสี่ยงทายการเสี่ยงทายคือมีโอกาสจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เราไม่ได้ดูดวงแบบฟันเปรี้ยงไปว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะเรามาเสี่ยงทายพยากรณ์โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะซึ่งมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้โอเคมาดูกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่1สำรับเท่านั้นนะครับโดยปกติก็จะใช้1สำรับบ้างหรือ2สำรับบ้างแล้วแต่เนื้อหานะครับวันนี้จะใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้น เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า เขากำลังใจละลายเพราะคุณน่ารักเหลือเกิน เป็นการเสี่ยงทายเรื่องความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆสบายๆไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับเขากำลังใจละลายเพราะคุณน่ารักเหลือเกินเหตุการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดมาเสี่ยงทายไปด้วยกันนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห8เหรียญ Eight of Pentacles ใบแรกก็ขยันขันแข็งเลยยินดีด้วยคุณมาถูกทางสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ตอนนี้ถือว่ามาถูกทางจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้อย่างแรกเลยนะครับถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้ามองด้านการงานการเงินใบนี้เป็นไพ่ที่ดีของการประกอบอาชีพนะตำราสากลว่าไว้เมื่อ8เหรียญปรากฏออกมาการประกอบอาชีพใดๆช่วงเวลานี้คุณมาถูกทางสิ่งที่คุณทำอยู่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณคุณดูไพ่8เหรียญนะครับสื่อสารกันตรงๆตามภาพไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆนะ8เหรียญที่งอกเงยงอกงามขึ้นจากความขยันขันแข็งยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งได้สตางค์เพิ่มถ้าอยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องไปขยันกันตามความสามารถนะครับใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วคุณจะมีกินมีใช้อย่างสุขสบายนี่คือคำทำนายในด้านการงานการเงินและถ้ามองใบนี้เป็นด้านความสัมพันธ์8เหรียญยังทำนายได้อีกด้วยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดๆตอนนี้ มีโอกาสงอกเงยงอกงามค่อยๆเติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นกันประมาณนี้เลยนะครับและธาตุดินก็เด่นความหนักแน่นของธาตุดินไพ่เหรียญนะครับนะเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าน พยากรณ์กันว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่นะครับ เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆไม่ใช่ เป็นการพยากรณ์แนวโน้มและมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น และถ้ามีคำแนะนำดีๆใดๆคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ โอ้โห7ถ้วย Seven of Cups ใบนี้มาอารมณ์ดีเลย Seven of Cups 7ถ้วยการบ่งบอกถึงการมีตัวเลือกการมีทางไปมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายในความหมายที่ดีนะครับใบนี้มันค่อนข้างมีสองแง่สองง่ามเล็กน้อยความหมายที่ดีคือ คุณจะมีทางเลือกมีตัวเลือกดีๆเข้ามามากมายเลยตามความเป็น7ถ้วยละลานตาเลยนะครับแต่มีข้อติงเล็กน้อยติงตรงๆเล็กน้อยคือระวังภาพลวงตาหรือระวังเลือกผิดคำว่าเลือกผิดหมายความว่าอะไรบางทีของที่เข้ามาล้วนดีนะครับแต่สิ่งดีๆของคนอื่นสิ่งดีๆทั่วไปบางทีอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราซะทีเดียวนะครับของดีของเขาอาจจะไม่ใช่เหมาะกับเราซะทีเดียวคุณต้องเลือกให้ตรงจริตของคุณเลือกตามความถูกต้องความเหมาะสมบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกคุณไม่ถนัดคุณอาจจะไม่เลือกก็ได้แบบนี้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเองที่สุดแล้วจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการงานการเงินคุณจะมีโอกาสทางการงานเข้ามามากกว่า1รายการบางท่านมีโอกาสทำงานเสริมทำงานคู่ขนานทำงานจ็อบทำงานพาร์ทไทม์แบบนี้ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับบุคคลมากกว่า1คนขึ้นไปเราไม่ได้หมายความในเชิงชู้สาวนะแต่หมายความว่าคุณอาจจะมีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นมีคนมาจีบมากกว่า1คนอะไรแบบนี้หรือมีจังหวะชีวิตต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตาแบบนี้ก็เลือกดูดีๆคบหาคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันและคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะครับซึ่งกัลยาณมิตรที่ดีสามารถพัฒนาเป็นคนรักได้อย่างแน่นอน ประมาณนี้คู่รักหลายคู่ที่พัฒนาแต่ความเป็นเพื่อนนะ พัฒนาจากความเป็นเพื่อน การเสี่ยงทายแบบนี้ ขอให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ใบต่อไปคืออะไรมาลุ้นกัน ว้าว6เหรียญ Six of Pentacles ใบแห่งผู้ใจบุญไพ่แห่งผู้ใจบุญการทำบุญสุนทานการเป็นผู้มีจิตศรัทธาเป็นผู้ที่มีความเมตตาการเป็นผู้ให้ใบนี้การเป็นผู้ให้โดดเด่นมากใบนี้เขาจะสื่อสารว่ายิ่งคุณทำบุญทำกุศลตามกำลังนะย้ำว่าตามกำลังอย่าเกินกำลังนะครับทำบุญกุศลตามกำลังแล้วก็รักษาคุณงามความดีไว้คุณจะเป็นที่รักของเรียกว่าทุกสรรพสิ่งตามความเชื่อเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณอะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะพระท่านสอนมานะครับถ้าเราครองตัวดีประพฤติตนด้วยความดีนะ มีสัมมาอาชีพสัมมาวาจาวางตัวกิริยาวาจาดี คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง เป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณเทพเทวดาตามความเชื่อ อย่างน้อยที่สุดการทำบุญทำกุศลจะทำให้คุณสบายใจ แล้วพอสบายใจจะทำอะไรมันก็ปลอดโปร่งโล่งไปทุกอย่างถูกไหมครับ ทุกอย่างเริ่มที่ใจก่อนนะ อยากได้สิ่งดีๆ อยากได้ชีวิตดีๆทำยังไงก็ได้ให้สบายใจก่อน การทำบุญทำกุศลเป็นวิธีทางหนึ่งที่จะช่วยให้สบายใจยิ่งขึ้นโอเค และมองอีกมุมหนึ่งในมุมกลับใบนี้คุณสามารถเป็นผู้รับก็ได้ หมายความว่าคุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ คุณอาจจะเป็นผู้ให้กับผู้ที่ด้อยกว่า และคุณอาจจะเป็นผู้รับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาคุณก็ได้เช่นกัน โอเค มาดูกันต่อนะครับ ส่วนในด้านความสัมพันธ์ก็แปลว่าคุณมีโอกาสเจอคนศีลเสมอกันทำนองนี้นะครับ พลังงานดีงามมาดูกันต่อเลยนะ เขากำลังใจละลายเพราะคุณน่ารักเหลือเกิน คุณใจบุญแหละ ดูก็รู้ไพ่ทรงนี้ ใจบุญกิริยามารยาทดี วางตัวดี ใครๆก็ชอบเป็นส่วนใหญ่ โอ้ สามถ้วย Three of Cups พูดไม่ทันขาดคำ ใครๆก็ชอบเป็นส่วนใหญ่ คุณน่ารักมาก คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ บางทีคนเราเคยชินกับตัวเราเอง เราก็ถ่อมตัวว่า โอ้ย ฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีนักหนา แต่ในสายตาคนอื่นเขาชื่นชมคุณมาก คุณไปที่ไหนจะมีแต่ความยินดีผู้คนต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ และมีโอกาสที่นะกับหัวข้อนี้ที่เขาจะใจละลายเพราะความน่ารักของคุณ เขาคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเจอเขาได้ตามงานมงคลงานเฉลิมฉลองแบบนี้ ที่ใดที่มีความสุขที่ใดมีการเฉลิมฉลองจะนำพาความสัมพันธ์นี้ให้เกิดขึ้นได้ มีโอกาสพบเจอกันจากงานมงคล หรือเมื่อเจอกันแล้วมีความยินดีร่วมกันคุณเป็นคนน่ารัก ซึ่งเขาก็เป็นคนน่ารักไม่แพ้กัน เชื่อมั่นได้ว่าศีลเสมอกันจริตใกล้เคียงกัน คนที่คล้ายๆกันจะดึงดูดกันเข้ามา ส่วนคนที่แตกต่างกันจะผลักกันออกไป คุณมีโอกาสได้ร่วมยินดีร่วมเฉลิมฉลองกับคนที่นิสัยคล้ายๆกัน และธาตุน้ำก็เด่น มีนกรกฎพิจิกธาตุอื่นก็ดูได้นะครับ ไพ่แต่ละใบมีธาตุมีราศีของเขา นะ วันนี้ธาตุดินธาตุน้ำเด่น ไฟกับลมจะมาหรือไม่ มาลุ้นกัน โอ้โหธาตุลมมาแล้ว 6 ดาบ Six of Swords ไพ่ล่องเรือหารักนะครับ ล่องเรือหารักข้ามน้ำข้ามทะเลใบนี้ 6 ดาบตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเมื่อใบนี้ปรากฏ 6 ดาบ มันไม่ใช่อุปสรรค แต่มันอาจจะเป็นระยะห่างทางไกลการข้ามน้ำข้ามทะเลการอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้าแบบนี้อยู่กันคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศก็ยังได้ ความสัมพันธ์ระยะไกลความสัมพันธ์ทางไกล เตือนนิดเดียวต้องรู้จักกันจริงๆนะต้องรู้จักกันจริงๆแล้วมีเหตุต้องห่างกันไปไอ้ชนิดที่ว่าอ้างตัวว่าเป็นตาชาวต่างชาติทักมาจีบอะไรระวังโดนหลอกนะครับ ประมาณนี้คำว่าระยะห่างทางไกลหมายถึงคนที่รู้จักกันจริงๆเท่านั้น แต่มีเหตุต้องไกลกัน ไอ้แบบทักมาสวัสดีทักมาจีบอ้างว่าเป็นหมอเป็นอะไรอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้มาขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ระวังโดนหลอกนะครับ สมัยนี้โอเคประมาณนี้ใบนี้ยังบ่งบอกได้ด้วยว่า การเดินทางไกลจะนำโชคดีมาให้คุณ มีคนไกลคิดถึงคุณอยู่ หรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง จะนำโชคดีมาให้ ขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะครับ ดวงชะตาการทำนายตามหน้าไพ่เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆ ส่วนหนึ่งในการช่วยตัดสินใจ แต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรอยู่ที่การปฏิบัติและการตัดสินใจของคุณเท่านั้นนะครับ ดูดวงพยากรณ์อย่างมีสติไม่งมงายไพ่แนะนำแบบนี้เอาลองไปประยุกต์ใช้ดู จะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนอยู่ที่คุณนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ เขาใจละลายเพราะคุณน่ารักมาก โอ้ เขาเป็นใครเขาเป็นใครคนไกลแน่ๆละหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีมากกว่า 2-3 คนขึ้นไปได้ด้วยตามไพ่7ถ้วยเมื่อกี้นี้โว้เด็กถือดาบ Page of Swords คุณมีจุดยืนชัดเจน คุณน่ารัก แล้วคุณก็มีความเด็ดขาด มีความเข้มแข็งในตัวเอง คุณสมบัติแบบนี้เป็นคุณสมบัติอีกหนึ่งสิ่งที่เขาชอบมาก เขาปลื้มมาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักก็จริง แต่คุณเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจน ไม่ยอมให้ใครมารังแกแบบนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลย มาดูกันต่อนะครับ คุณมีจุดเด่น มีจุดแข็งในตัวเอง คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ ผู้คนรอบข้างปลื้มคุณ และเขาก็ใจละลาย เขาก็ปลื้มคุณมากเช่นกัน ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป มีแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เอ้ยหนึ่งถ้วย Ace of Cups ยินดีด้วยเลย ใบนี้ออกมาอึ้งเลย ความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคน แต่เมื่อพยากรณ์ด้วยไพ่ออกมาแบบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อหนึ่งถ้วย Ace of Cups ปรากฏขึ้นมา แปลว่าคุณมีโอกาสได้กัลยาณมิตร ได้เพื่อนใหม่ ได้มิตรใหม่ แม้แต่ได้คู่ใหม่แฟนใหม่ ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ แปลว่าคุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ เจอคนรู้จักดีๆนะ มีกัลยาณมิตรเข้ามาแบบนี้ แต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสได้แฟนใหม่คนโสดเตรียมเฮ จะมีคนมาจีบ หรือคุณจะไปจีบใครก็มีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสสานสัมพันธ์กันได้หนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆ ตามตำราสากลว่าไว้ว่าหนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆชัดเจน เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏออกมาแล้วเราเสี่ยงทายได้ใบนี้ คุณได้มาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ตามความเชื่อคุณมีโอกาสได้มิตรใหม่เป็นอย่างน้อย ส่วนจะพัฒนาจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนหรือไม่แล้วแต่คุณนะครับ เราไม่ชี้นำเราไม่บังคับกันนะครับ แล้วแต่คุณถนัดแล้วแต่คุณชื่นชอบเลยนะครับ แล้วก็ ดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ไม่ใช่ ดูเป็นแนวทาง อะไรดีๆ เอาไว้ประยุกต์ใช้ โอ้โหอัศวินถ้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเผลอๆเขาจะมาจีบคุณด้วยซ้ำนะ ไม่ว่าคุณจะไปชอบใครอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่ จะมีใครบางคนอยากเข้ามาจีบคุณอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอัศวินถ้วย เขาถือถ้วยมาแล้ว จะมายื่นความสัมพันธ์ให้คุณ ความเป็นไพ่ถ้วยคือตัวแทนของความสัมพันธ์ อัศวินถ้วยคือคนดีคนน่ารัก ที่จะมาส่งมอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ ดังเมื่อกี้ปรากฏหนึ่งถ้วยออกมาแล้วมีอัศวินถ้วยตามมาอีกสอดคล้องกันเหลือเกิน ความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นจากคนน่ารักที่เขาหลงไหล ชื่นชอบความน่ารักของคุณและมีโอกาสนำโชคมาให้ด้วยนะครับการมาหยิบยื่นถ้วยให้ตามภาพนี้ไม่ใช่แค่หยิบยื่นความสัมพันธ์มีโอกาสหยิบยื่นความโชคดีให้ด้วยเอาไม่ธรรมดาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่คุณดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบนะครับมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเห็นเห็นเลย จะ10ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ตามตำราสากลว่าไว้สบายใจได้เมื่อใบนี้ปรากฏการเสี่ยงทายการทำนายทายทักย่อมเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงดีมากหมายความว่าอย่างแรกครอบครัวโดยกำเนิดของคุณจะมีความสุขความเจริญเนี่ยครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรืออย่างที่สองครอบครัวที่คุณคิดจะสร้างเองสามีภรรยาแบบนี้คนโสดมีโอกาสเจอใครบางคนเมื่อกี้นะอัศวินถ้วยมีโอกาสสานสัมพันธ์หนึ่งถ้วยมิตรใหม่มีโอกาสเลื่อนจากเพื่อนสู่แฟนมีโอกาสได้คู่ครองย้ำว่ามีโอกาสนะส่วนจะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของคุณแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะครับที่แน่ๆ10ถ้วยเป็นนิมิตหมายอันดีว่าคุณไปเล็งใครไว้คุณมีโอกาสสมหวังใครมาจีบคุณคนนั้นมีโอกาสนำความโชคดีมาให้หรือแม้แต่คนที่คบหาใครอยู่คุณมีโอกาสพัฒนากันเป็นครอบครัวและใบนี้แถมให้อีกนิดนึงถ้าคนที่มาดูคลิปนี้ตอนนี้เลยนะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วแปลว่าครอบครัวคุณจะมีความสุขดีและมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปรับพลังงานนี้ไว้นะครับจะเกิดขึ้นมากน้อยก็แล้วแต่รับพลังงานดีๆไว้ก่อนไม่เสียหาย เรานำความสุขความสบายใจมาแบ่งปันกันนะครับ ทำนายไปตามหน้าไพ่ ดีก็ว่าดี ถ้ามีข้อแนะนำใดๆจะแนะให้ แล้วก็ Devil with will เลย Devil with will มาเลยกิเลสตัณหากามารมณ์จัดเต็มเสน่ห์เมตตามหานิยมใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายต้องเตือนตามตรงอย่างแรกถ้ามองในทางที่ดีเอาข้อดีก่อนข้อดีของ Devil คือจะเป็นเสน่ห์จัดเต็ม passion ที่มีต่อกันความหลงไหลได้ปลื้มที่มีต่อกันมันจะจัดเต็มมากถ้าคู่รักได้ Devil นะสวีทฉ่ำตัวติดกันแน่นอนโอ้โห skinship กันทั้งวันไม่ไปไหนนะนี่คือข้อดีของคู่รักคนที่มีคู่แต่มีคำเตือนสักเล็กน้อยกับ Devil นี่ก็ต้องระวังด้านมืดนะความลุ่มหลงมัวเมาคนโสดไม่เป็นไรคุณอาจจะคบใครก็ได้แต่ถ้าคนมีคู่เจอ Devil นี่ระวังสักหน่อยอาจจะมีบุคคลอื่นแทรกเข้ามาหรือแม้แต่ตัวคุณไปลุ่มหลงอะไรบางอย่างการลุ่มหลงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการลุ่มหลงเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวแต่อาจจะเป็นอบายมุขการพนันหรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตไปในทางตกต่ำซึ่งก็ต้องระวังนะครับ Devil เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายเลือกปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่งามใช้ให้เกิดในทางเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับประมาณนี้แนะนำกันตรงๆตามหน้าไพ่ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแต่วันนี้ไพ่แวดล้อมดีก็ต้องทำนายดีว่าคุณมีโอกาสจะได้รับผลดีมากกว่า ระมัดระวังด้านมืดในใจเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านอื่นๆคุณมาถูกทางแล้ว การงานการเงินก็ดูจะลงตัว ความสัมพันธ์ก็ได้มิตรใหม่แน่นอน ดีไม่ดีจะได้แฟนใหม่ด้วยสำหรับคนโสดนะ แต่คนมีคู่คุณก็จะมีความสุขตามปกติ <laughs> โอ้ The Lovers เมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมพูดไปแล้วว่าคุณเป็นคนใจบุญเป็นคนน่ารักมีโอกาสเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณแล้วได้ไพ่ The Lovers ออกมาสอดคล้องกันตรงไปตรงมาตำราสากลว่าไว้ The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งจริงๆมนุษย์สัตว์วิญญาณตามความเชื่อเทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองคุณ คุณมีความเชื่อในทางที่ถูกต้องนะความเชื่อในทางที่ถูกต้องในทางที่สะอาดในทางที่อวยพรตนเองอวยพรผู้อื่นแบบนี้นะเป็นพรดีๆให้กันและกันแบบนี้คุณจะยิ่งมีความสุขความเจริญนะครับโอเคเดี๋ยวขอใบส่งท้ายหนึ่งใบวันนี้สวยๆเลยคนคนนี้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ตอนนี้คนที่เข้ามาจีบคุณหรือคนที่คุณไปจีบเขาแม้แต่เพื่อนใหม่ที่เจอจากงานมงคลใดๆนะมีโอกาสจะมาสานสัมพันธ์เขาใจละลายเพราะคุณน่ารักมากไพ่ใบสรุปอยากบอกอะไรนะครับวันนี้ โอ้โหสามเหรียญสุดยอด จะมีการพบปะเกิดขึ้นไม่ว่าเป็นการพบปะกับคนสนิทคนสำคัญมิตรสหายทั่วไปเพื่อนเก่าใครก็ได้แม้แต่มิตรใหม่สังคมใหม่ๆสังคมคุณจะกว้างออกไปใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์ใช้เสน่ห์ของคุณให้เกิดประโยชน์ใช้ความน่ารักของคุณให้เกิดประโยชน์คนดีๆจะเข้ามาหาคุณจากทุกสารทิศเอาตามความเชื่อตามหน้าไพ่คุณจะได้รับสิ่งดีๆมากมายจากคนแวดล้อมวางตัวให้ดียึดถือความถูกต้องประพฤติดีพูดดีคิดดีทำดีแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน้อมรับพลังงานนี้ไว้นะครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ